คุณรู้ไหมว่า เหตุผลที่บางคนออกกำลังกาย กินคลีน แต่ไขมันก็ยังไม่ลด เพราะไขมันไม่ได้ถูกควบคุมแค่แคลอรี่ แต่ถูกควบคุมในระดับยีน ageLOC ที อาร์มี คือโปรแกรมลดไขมันระดับยีน ที่ใช้หลักโภชนพันธุศาสตร์ Nutrigenomics ความสัมพันธ์ระหว่างอาหารกับการแสดงออกของยีน Gene Expression ช่วยกระตุ้นยีนเผาผลาญไขมัน ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการสะสมไขมันใหม่ ยังช่วยรักษาและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ และช่วยลดความหิวและอยากทานของจุกจิกด้วย นี่คือวิธีลดไขมันที่ลึกกว่า และยั่งยืนกว่า โดยไม่ต้องใช้ยาลด หรืออดอาหารสุดโต่งค่ะ หากคุณพร้อมให้ ageLOC ที อาร์มี ดูแลรูปร่างอย่างเป็นระบบ และเห็นความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทักหาปิ่นได้เลยค่ะ นึกถึงนูสกิน คิดถึงปิ่นนะคะ